เนี้ยไอ้นี่คือแค่นำร่องของพี่ นำร่องของพี่ว่าโอเคนี่คือให้ไปดู display ที่ว่าน้ำหม่อนมันมาจากต้นหม่อนตรงนี้ก่อนนะครับพออนาคตเติบโตพี่ก็กำลังกระจายสายพันธุ์แจกให้กับอุทยานราชภัฏตามเนื้อที่ต่างๆได้ปลูกภายใต้คุณสมบัติหนึ่งปลอดสารพิษ สองปลูกต้องส่งกลับ ถ้าเหลือเฟือนะครับก็ไปว่ากันอย่างอื่นเพื่อจะได้เพราะฉะนั้นจะมีกฎเกณฑ์1 2 3 4มากนะครับส่วนที่พี่ก็จะทำทดลองไว้ว่าอนาคตจะเป็นผักลอยฟ้าก็เป็นพวกบัตเตอร์มิ้นผักชีฝรั่งอะไรเงี้ยอันนี้เป็นแค่ทำมาเป็นตัวอย่างต่อไปก็จะเป็นที่ลอยหมดเลยมีแต่ผักปลอดสารพิษครับเชิญด้านนี้ครับผม ครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นหม่อนหมดเลยนะครับที่ดรเคยมาดูละพี่เลยบอกว่ามันไม่เยอะมันเล็กแต่ที่คือเราจะไปทำที่ใหญ่ เพียงแต่ว่าเวลาหน่วยราชการมาเขาจะได้เห็นเอาไว้ นะครับตรงนี้เราก็จะสาธิตการเพาะพันธุ์หม่อน นะครับหม่อนเก็บยังไงเพาะยังไงใช้ดินยังไงในการเพาะนะครับแล้วก็การทำน้ำหมักมีสังเคราะห์แสงนะครับเราจะใช้ว่า ทำอย่างไรให้ได้น้ำหมักแล้วก็ลดต้นทุนอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือแค่ display ให้คนเขาได้มาดูแบบใกล้ๆไม่ต้องไปไกลแต่ถ้าเกิดส่วนใหญ่ๆอาจจะต้องอีกที่หนึ่ง อ่ะไปดูฝั่งนั้นดูครับ
อันนี้ก็จะเป็นต้นมะเฟืองนะคะ <laughs> มะเฟืองค่ะ
นี่มะเฟืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่พัน
เคยเห็นอยู่พี่ตอนเด็กๆแล้วก็ไม่เคยเห็นอีกเลย
ใช่
หายากมาก
อ๋อนี่อันชันนะ
ใช่ค่ะอัญชันปลูกเองค่ะ
มันเป็นใบเราจะไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเลย แล้วก็เราเติมน้ำหมักมีฉี่หรือพ่นทางใบทางราก
อืมเป็นมัลเบอรี่
ใช่ ครับ แล้วก็ออกไป ครับผม เรียกครับน้อง ไม่ยากที่ถึงมันเลยเราจะลองเราจะใช้ใบไม้ ใช้ใบไม้หญ้าแห้งแล้วก็ กิ่งไม้ที่จะย่อยสลายได้แล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำหมักฉีด พวกนี้ แล้วก็เวลาเองนะครับเรามาทำรุ่นแรก พอดีรุ่นแรกหมดเราจะทำให้มันออกดอกทุกปี เราจะทำให้เขาออกผลทุกปีทุกปีสามารถเก็บเกี่ยวได้3 เดือนเก็บ3 เดือนเก็บ3 เดือนเก็บแต่ถ้าเราเลาะกิ่งใบทีเดียวมันออกครั้งเดียวแล้วเราจะผลิตได้ไม่เพียงพอกับผู้บริโภค นะครับ3 เดือนนี้ออก3 เดือนนี้ออกแต่น้ำมันไม่รีที่อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยครับอร่อยมากส่วนมากพระเอก
นี่คือมีไปขายแบบสดๆบ้างไหมคะหรือว่าแปรรูปอย่างเดียว
อ๋อสดๆก็มีขายครับมีขายบางคนอยากทานสดเพราะว่าลูกหลานก็ชอบเราขายขีดละ20 ถึง 25 บาท แล้วแต่ขนาด
นี่คือสั่งเวลาสั่งก็คือสั่งจากในเพจก็คือ
นะครับ ในเพจได้เลยครับโดยตรงเลย นะครับนะนี่คือที่เทแต่จริงๆแล้วมันต้องใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ที่อยากให้เยอะว่าต่อเมื่อผู้ที่ปลูกกันเยอะๆแล้วก็พี่ไปควบคุมว่าต้องปลูกแบบปลอดสารพิษ ใช้น้ำหมัก ใช้ไม่ใช่เคมีไม่ใช่ยาฆ่าแมลง
ก็คือ
นี่ลงไปทานดูไหมครับพี่ย่าทานน้องไปทานดูไปดูสดๆจากต้นไปครับ
จะทำ
นี่ค่ะ อันนี้ลูกใหญ่แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างไปครับลองเก็บทานดูเดี๋ยวเปรี้ยวอยู่นะครับ
หยิบเลยนะคะ ลูกดำจะหวาน
ได้ทานได้
เอาลูกสีดำๆมันเหรอคะ
ใช่ค่ะ ลูกดำจะหวานหยิบเลยนะคะ
ลองทานดูครับ
สดๆเลยค่ะปลอดสารพิษ
ช่วงนี้มันออกปากปลายครับ
โอ้
เก็บดำๆสิครับเก็บดำๆเอาช่องนี้ดีกว่าครับช่องข้างในช่องข้างในเดี๋ยวพี่เก็บให้
ระวังศีรษะหน่อยค่ะ ต้องตำหน่อย นี่ค่ะนั่นจิบเลยค่ะ
มันจะอมเปรี้ยวอมหวานหน่อยนะคะ แต่หยิบเลยครับทานได้เลยครับปลอดสารพิษทาน
นี่คือทานได้เลย โอ้
ปลอดสารพิษค่ะ
ได้เลยครับ
เกี่ยวหัว
ทานได้เลยครับครับทานได้เลย
ลูกจะใหญ่เนื้อแน่นค่ะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ
ปกติไม่ค่อยกินสีดำกินแต่สี
ถ้าดำๆจะหวานครับถ้าเกิดดำแดงเดี๋ยววันไหนที่เขาสุกเยอะสุกเต็มที่คนอีกหนึ่งรอบ
หวาน ได้
มาทานสดๆจากต้นแล้วมาทานน้ำมันเบอรี่จากสูตรเจ้าหวานของพี่
ค่ะ
นะครับ
ได้
มันจะแน่นมากเพราะของพี่ลูกใหญ่ที่จากว่าเช็ดน้ำหนักดูข้างนอกก่อนครับเดี๋ยวยืน แต่ที่สวนให้กันหน่อยไหมครับ เดี๋ยวย่ามาเพิ่ม ได้แต่ที่ผมให้น้องโอเค